ไม่รู้จะมีคำว่าอะไรมีแต่คำนี้นี้ในหัวเขาหล่อมากเขาหล่อมาก ครับ IDOL Playroom MellowPOP ของเรานั่งอยู่กับ JAOKHUN ครับสวัสดีครับอ่ะจริงๆเจ้า
สวัสดีครับ
JAOKHUN เคยมา MellowPOP แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วครับผม
โอ้โหอันนี้มากับ Single ใหม่
ครับผม
เอออ่ะเดี๋ยวให้ JAOKHUN ทักทายชาว MellowPOP ทั้งสองกล้องเลย
ชาว MellowPOP สวัสดีครับ ผม JAOKHUN ครับ ขอบคุณที่เชิญผมมานะครับ
อุ้ยเอ็นดูทุกคน damage แรงมาก <laughs> อันนี้คือดีเจเก็บอาการไม่อยู่แล้วนะฮะเอาเข้าเรื่องเราจะมาเมาท์มอยกันเรื่อง Single ใหม่ของ
ครับผม
JAOKHUN ที่ที่มีชื่อว่าจีบก่อนได้ไหมว่ามีท่าด้วยจีบก่อนได้ไหมเนื้อหาเนี่ยน่ารักมากนะฮะแล้วก็เพลงก็น่ารักมากแต่คือก่อนที่จะไปเมาท์กับเพลงนี้เพลงเมื่อกี้ที่เปิดไป
ก่อนได้ไหม ครับผม ครับผม
กับถ้าเธออยากไปทะเลฉันพร้อมเป็นไงบ้างครับดีใจไหม feedback
ดีใจมากเลยครับ feedback จะยี่สิบล้านแล้วพี่
โอ้โห
เกินคาดมากครับผม
นี่คือปล่อยไปประมาณ สามสี่ เดือนหรือเปล่าหรือว่า
ประมาณ สามสี่ เดือนครับผมใช่ครับ ปล่อยไปตอนช่วง April ครับ
ยี่สิบล้านวิวคือมันคือเพลงไวรัลเลยเนาะใช่ไหม
ขอบคุณทุกคนมาก
ใช่ไหมตอนนั้นวินาทีนั้นคือรู้สึกยังไงบ้างฮะที่แบบมันแบบบูมขนาดนี้
ตอนนั้นผมอยู่อังกฤษครับ แล้วแต่แต่ว่าตอนกลับมาเดินสายอ่ะบูมพอดีผมเลยแบบโอ้ช็อกมากเลย
โอ้
แต่ตอนอยู่อังกฤษไม่ค่อยยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ แต่ตอนกลับมาแล้วเห็นทุกคนเต้น
อืม
TikTok feed TikTok อะไรแบบเนี้ยผมดีใจตกใจเลยครับ
คือจังหวะมันพอดีพอดีใช่ไหม
ครับผม
เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าแบบว่ามาแล้วแบบโอ้โหขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะอ่าฮะใช่ครับผม
เออแล้วเห็นทุกคลื่นคือเปิดหมดเลยเออ
ครับขอบคุณ
โดยเฉพาะ MellowPOP ฮะเปิดบ่อยมาก
MellowPOP ใช่ ผมได้ยินตลอดเลยครับ ขอบคุณมาก
ใช่ไหมฮะโอ้โหแล้วก็คือเตรียมตัวต่อเนื่องเลยกับเพลงนี้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ จริง ๆ เพลงเนี่ยครับ ก็แต่งช่วงเดียวกับทะเลเลยครับ
โอ้
ใช่
ว่าเหรอทำไมมันมีมีลายเซ็น
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะป๊อปป๊อป
เอ อ แล้วเพลงนี้ยากกว่าเพลงที่แล้วยังไงบ้างฮะ
เพลงนี้อะครับ จริง ๆ ผมว่าเพลงนี้ง่ายกว่าด้วย
อืมอืม
เพราะว่าเหมือนดนตรีด้วยอะไรด้วย layer จะน้อยกว่าด้วยฟังง่ายกว่า
อืมอืม
เนื้อหาฟังแล้วเข้าใจ
อืมอืม
ก็คือตรงตามอันนี้เลยครับ
อืมอืมอืมเหมือนทะเลมันจะปล่อยช่วงแบบ
ครับผม
summer อะไรใช่ไหม
ใช่สงกรานต์ครับผมใช่
สงกรานต์อันนี้ก็จะมีความแบบละมุนอยู่ในตึกมีความหน้าฝนนิดๆ
อ่าฮะอ่าฮะอันนี้จะจะเป็นแบบวินเทจ
อ่า
เอ็ม วี นะครับ มันจะแบบ dark dark กว่านิดนึงครับผม
อืมแต่ก็มีความน่าค้นหาอยู่อยู่ในนั้นอ่า
อ่า ฮะเหมือนโตขึ้นมาอีกนิดนึงครับผม
อืมแต่ละ part เอ็ม วี เราจะไปเมาท์ทีหลังเพราะว่าน่ารักมาก
<laughs>
<laughs> มีเคมงเคมีอะไรที่ดีมากนะฮะเออแล้วเพลงนี้มีส่วนร่วมกับใครบ้างครับใครมาช่วยทำบ้าง
อ่าฮะอ่าฮะ ก็โทษครับ ผมเพิ่งไปวิ่งมา
รายการสดเลย <laughs> เห็นแบบว่าอาการของ JAOKHUN เลยเพิ่งไปวิ่งมาใช่ไหม
ครับผมเอ่อเพลงนี้มีเพื่อนๆครับ
อืม
เป็นแบบกันเองมาก เป็นแบบแก๊งอายุเท่าผมอะประมาณ สิบเก้า
อืม
ยี่สิบ อะไรกันหมดเลย ชื่อมีโนอามีเจแบงค์มีนอนสเตทอะไรแบบเนี้ยครับผม
โอ้โห
ครับ
แต่จริงๆก็คือเป็นคนที่สายดนตรีทำเพลงอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อ่าฮะใช่ครับผมเป็นแก๊งอยู่แล้ว
โอ้ เป็นแก๊งเลยแล้ว JAOKHUN แบบทำอะไรบ้างกับเพลงนี้
อันนี้ผมก็เหมือนเดิมเลยครับ เขียนเนื้อช่วยทำดนตรี
อืม
เบื้องหลัง M เอ็ม วี ก็ให้ความเห็นแต่ว่า เอ็ม วี อันเนี้ยครับ ผมจะ เป็น production ใหญ่หน่อย house ใหญ่หน่อยครับผม
อืม อืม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 
ให้เขามาช่วยครับผม
เพราะเพลงที่เราจะมีความชิวๆเนาะเออ
ใช่เพลงที่แล้วเหมือนผมลงมือเองหมดเลยจนไม่ไหวอันนี้ผมเลยแบบอยากให้คนมาช่วยๆด้วยอะไรแบบนี้ครับผม
อืมมุมกล้องมุมกล้องสีภาพอะไรก็เลยแบบโอ้โห
ดีมากเลยครับใช่ต้องขอบคุณผู้กำกับมากครับ
สุดๆไปเลยดีมากใช่ไหมฮะ <laughs> ผู้กำกับคือใครนะฮะ
เออมันเป็นทีม production ใหญ่เลยครับผมแต่ผม
อืมอืมอืม
จำ production house ไม่ได้จำชื่อไม่ได้
อ่าแต่คือมีอยู่ใน เอ็ม วี อยู่อ่า
อ่าฮะใช่ตรงเครดิตครับผมใช่ใช่ใช่ฮะ
เครดิตอยู่โอ้โหดีงามมากนะฮะ
กลัวพูดผิดแล้วไอ้นี่
<laughs> รายการสดด้วยแบบแบบประเด็นเออเอาแต่ว่าเพลงที่แล้วทะเลนี่คือเราก็คือก็คือแต่งเองด้วย
ใช่ ทะเลมีพี่มีอยู่มาช่วยด้วยครับผมช่วยแต่งเนื้อครับเนื้อทำนอง
อืมมีมียูด้วยนะฮะแล้วเพลงนี้ก็ทำกับแบบแก๊งแบบโนอาอ่า
ครับผม ใช่ Noah J Bank Non State
โอ้โห
ครับผม
สุดๆไปเลยนะฮะแล้วก็จะมีลายเซ็นความเป็น JAOKHUN อยู่
ครับผม
เราเราเรียกว่าแนวอะไรอะที่ที่เราทำป๊อปเลย
แนวป๊อปครับผม น่าจะแนวป๊อปครับ
เออแต่ว่ามีการดีไซน์การร้องอะไรในแบบของเรา
อ่าจริงๆแล้วเหมือนมันอาจจะเป็น character ของผมด้วยที่มันทำให้อืมไม่ไม่มันเรียกว่าอะไรอะกวนๆอะไรแบบเนี้ย
อืม อ่ามีลูกเล่นมีลูกเล่นมีมีกิมมิกหน่อย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ อ่าฮะอ่าฮะแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็พยายามให้มันฟังง่ายๆสบายๆครับผม
อืมแต่สองเพลงอ่ะก็ทำให้สาวๆกรี๊ดกันนะทั้งสองเพลง <laughs> ไอเดียคนอ๋อจริงจริงจริงด้วย
<laughs> มีคนจริงข้างหลัง
มีแต่สาวๆนะสาวๆเออไอเดียมันมาจากไหนทำไมถึงเป็นเรื่องราวอะไรแบบว่าประมาณเนี้ยจีบ
ของจีบใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อจริงๆแล้วเพลงเนี้ยขึ้นมาจากคอร์ดกีตาร์ครับผม
อืม
เล่นกันอยู่ช่วงนั้นผมเหงาครับช่วงนั้นแบบ
อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีงานไม่ค่อยมีอะไรช่วงนั้นผมเลยแบบเข้าห้องอัดทุกวันเลยครับแล้วก็ชวนเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆมานั่งเล่นแล้วก็เหมือนตีคอร์ดมีคนตีคอร์ดแล้วก็อยู่ๆก็คิดคำว่าจีบขึ้นมาเพราะเหมือนมันใสคอร์ดมันใสมากครับแล้วก็เลยแต่ง
อืม อืม ที่มามันต้องมีอะไรสิ
แต่งต่อไม่ไม่
<laughs> ไม่มีเลยก็คืออยู่ดีก็คือแบบมีคำนี้เลยพุ่งมาจีบเลยอืม
ครับใช่อยู่ๆก็จีบแล้วก็ค่อยเออขุนเป็นคนแบบต้องพูดก่อนว่าอาจจะดูมั่นใจแต่ว่าในเรื่องความรักอะไรแบบนี้ครับจะเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เขินๆอะไรแบบนี้ครับเลยแบบ
อื ม
เหมือนเป็น feel ถามเป็น feel แบบขออะไรแบบนี้ครับคิดตอนที่คิดนะครับอ่าฮะ
อืมอืม เอ๊ะแสดงว่าใน เอ็ม วี acting ต่างๆที่เกิดขึ้นคือน่าจะแบบว่า
ไม่ acting ครับจริงเลยครับ
ตัวตนเหรอทำไมเล่นได้แบบว่าธรรมชาติขนาดนั้นจริงนี่คือจริงยังไงฮะจริงมันมีอะไรจริงมากในใน เอ็ม วี นั้น
เหมือนผมไม่ค่อยไม่เคยเรียนการแสดงอะครับแล้วเหมือนมันเป็น
อืม
acting ครั้งแรกด้วยผมก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงไม่มีบทไม่มีอะไรด้วยผมก็เลยเล่นเป็นตัวเองไปเลยดีกว่าแล้วมันก็โชคดีว่าผมก็แอบเขินน้องเอิญๆนิดหน่อย
เอ้ย กำลังจะถามเลยเออเพราะนางเอกน่ารักมากน้องเอิญเอิญนะฮะน้องเอิญเอิญเป็นอย่างไรบ้างฮะทำไมถึงเลือกเอิญเอิญมาทำงาน
ครับผม อ่าขอปูอันนี้นิดนึงนะฮะว่าจริงๆแล้วอ่าใช่ใช่ใช่จริงๆแล้วตอนที่ประชุม
อ่าปูยาวๆเลยเลยครับปูยาวๆอืม
เอ็ม วี เนี่ยครับก็นั่งประชุมกันหลายคนเลยครับสิบกว่าคนเลยครับก็
อืม
อืมเพราะเพลงที่แล้วเป็นพี่ดรีมนางเอก
อ่า
อันนี้เลยคิดว่าเอ้ยมันก็ต้องมีนางเอกเหมือนเหมือนกัน
อืม
เลยแบบ brainstorm กันอยู่ แล้วก็คิดไม่ออกสักทีเลยให้ทุกคนกลับไปทำการบ้านครับผม
อื
แล้ว
ม
ประชุมที่สองอะครับ กลับมาทุกคนโชว์ ไอ จี น้องเอิญเอิญหมดเลย
เฮ้ย
เป็นทุกใช่ผมเลยแบบโอ้ก็ต้องเลือกแล้วล่ะคนเนี้ยอ่าฮะ
แบบบังเอิญเลย
ใช่บังเอิญมากเลยครับ
โอ้โห แล้วคือแต่อันนี้คือไม่สงสัยนะทำไมถึงเป็นน้องเนาะเพราะว่าช่วงเนี้ยน้องอะมี damage ในแบบโซเชียลอะ
ครับผม
โอ้โหรุนแรงมากคือแบบโตเหมือนโตเป็นสาวขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ เหมือนผมไม่เคยไม่เคยเห็นก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่ามาเห็นไอ้คลิปที่เป็นกินซอยจุหรืออะไรสักอย่างอยู่
อืม คลิปที่พี่พูดอะคือคลิปเต้นนะ
เออ
ทำไมมันเป็นแบบ
<laughs> ผมผมซอยจุ
กลายเป็นคลิปซอยจูคลิปซอยจูนั้นมันมันมันไปเตะตาเราอย่างไร
เหมือนมันมันดู อายุใกล้ๆกับผมอะครับ มันเลยน่าจะดู
อืม
เรียลกว่า
อื
อ่าฮะ ดูเคมีน่าจะเข้ากันกว่าดูอ่าฮะ
ม อืมคือ
อะไรประมาณนั้นครับ
คือหนุ่มๆก็คงเห็นแล้วก็โอ๊ยทำไมเป็นธรรมชาติน่ารักจังโอ๊ย
โห ผมโดน ดี เอ็ม ด่าเต็มเลยครับ
เออ
แฟนคลับน้องเอิญ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่แต่เราก็คือแบบว่าคือน้องก็ damage แรงจริง
จริงครับใช่เก่งน้องเก่งมากเลยครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ขอชมแบบเล่นการแสดงก็ได้
อืม
เต้นก็ได้ ร้องเพลงก็ได้
เหมือนเครื่องดนตรีก็เล่นได้
กีตาร์ด้วย
กีตาร์ก็ได้ใช่ครับผม
ด้วยนะ โอ้โห แล้วคือมันเหมือนโตมาคือตอนนี้วัยก็คือเท่าๆกับเราเนาะใช่ไหมฮะ
ครบครบ น้องสิบแปดมั้งครับ
อื
ครับผม
มก็คือค่าเฉลี่ยแหละเออ
ใช่
แล้วการทำงานล่ะ
คุณยี่สิบ
อ่า <laughs> หุ่นยี่สิบ
ยี่สิบแล้ว
ฮะ
เรา
อายุ
<laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> เป็นคุณพ่อไงกันไม่รู้แต่คือสุดท้ายก็คือเหมือนเคมีมันโอ้โห ได้มากเนอะแบบมันมันดีมากอะ
ครับผมผม อ่าฮะ
แสดงว่าอย่างที่เราบอกว่ามันไม่มีบท
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
มันมีแค่เส้นเรื่องว่าเหมือนเจอกันในโรงแรมถูกต้องไหมฮะแล้วเราก็แบบว่าจีบเขาอย่างนี้อืมแล้วเป็นไงบ้างกับแต่ละซีนแบบยากง่ายแค่ไหน
ใช่ครับผมในลิฟต์ ใช่ครับ แต่ละซีนเหรอครับ จริง ๆ แล้วทีม เอ็ม วี อะครับ production คือ professional มากแล้วน้องเอิญเอิญก็
อืม
professional อยู่แล้ว มันเลยทำให้ชีวิตผมง่ายมากเลยจากคนที่ไม่เคยแสดงอะครับ
อืมอืม
ทำให้แบบสบายเลยไม่มีใช่ครับ
มันเลยโฟลว์มา
ไม่มีอะไรไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับผม
กอืม ไม่ค่อยยากใช่ไหมแล้วก็ความเขินที่มันเกิดขึ้นในหลายช็อตอะ
ครับ แต่ความยากคือความเก็บความเขินเวลาถ่ายครับ
เพราะมันมีอืมมันดูเขินเนาะแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เหมือนต้องมองหน้าจ้องตากันแล้วผมไม่ค่อยเคยทำอะไรแบบเนี้ยครับผมเลยเขิน
เออ แต่เจ้าคุณรู้ไหมว่าคือเคมีมันทำให้เหมือนเรานึกถึงตอนที่เราจีบใครใหม่ๆอ่ะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
มันมันใช่มากอ่ะเออเหมือนตอนที่เราอยู่ป .หก <laughs> นานไปไหม
โหกี่ปีแล้วอะพี่
กี่ปีโอ้โหแรงมาก
ล้อเล่นครับล้อเล่น
แป๊บนึงนะเริ่มจีบตั้งแต่ป หกเลยเหรอแม่
แรงเลยเราแรงเลยเออ ว่ามันมีเคมีความแบบเขินแล้วก็มีแบบฉากกั้นถูกต้องไหมมันจะ
ครับ
มันจะไม่ได้แบบว่าแบบโอ้โหเข้าหากันแบบ
เหมือนช่วงเฟสที่กำลังคุยเตาะกันอยู่อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าฮะอ่าฮะเข้าใจเข้าใจครับ
เออใช่ แล้วอย่างฉากจบอ่ะโอ้โหใครไปคิดว่าฉากนั้นมันมันจะเขินได้
ฉากจบคือฉากอะไรนะพี่จำไม่ได้
ที่ที่เอ็นเอ็นแบบว่าเขาเข้าไปในห้องแล้วเขินที่เรามันได้ได้รูป
อ๋ออ๋ออ๋อผมที่ผมหยอดโพลารอยด์อ่าอ่าอ่า
ใช่ ได้รูปโพลารอยด์แล้วเราก็แบบ
จำได้
แล้วเราก็ไปแบบแอบแบบพี่ดูห้ารอบอ่ะ
ขอบคุณมากครับ ปั่นวิวให้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ
ฮอตมันเดียว เออพี่ชอบเคมีเออแล้วแค่ฉากนั้นน่ะมันก็คือแบบคือปกติ
ครับผม
เอ็ม วี มันจะมีแบบว่าเออแบบได้มาเจอกันเลยอะไรอย่างงี้สมหวังอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือทิ้งหินไว้ถูกถูกต้องไหมฮะ
อือหืออือหือ อันนี้ปูใช่ครับค่อย
อื มโอ้แล้วภาพอย่างซีนอันนี้คือแบบ มันแบบโรแมนติกมากเนาะ
ๆอันไหนพี่
นี่เนี่ยนี่อันล่าง
อันนู้นนะอันล่างใช่ไหมอ่า
ใช่โอ้โห
ใช่ผมโดนตกน้ำจริงด้วย
โอ้โหอัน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 นั้นกี่ take ฮะ
เทคเดียวพี่เพราะว่ามัน
ก็คือแบบว่าต้องถ่ายช็อตนั้นก่อนแบบ
ใช่ครับเพราะเหมือนเรา book เอาไว้แค่ถึงประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มที่โรงแรมเราต้องรีบถ่ายให้เสร็จ
แล้วรู้ไหมว่าจะมีการผลักตก
มีครับมีครับรู้รู้รู้
ก็คือเก็บไว้แบบว่าซีนท้ายๆเลย
อ่าฮะซีนสุดท้ายเลยครับใช่อันนี้
โอ้โหแล้วก็เปียกจริงอะไรอย่างงี้อุ้ยอุ้ยน่ารักเนาะ
ใช่ครับ หนาวมาก
เคมีได้มากอืมแล้วแล้วเพลงนี้มีท่าเต้นนะฮะ
มีครับมีมี TikTok Challenge ด้วยครับผม
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ JAOKHUN ร้องแล้วก็เต้นให้พวกเรา
ใช่ครับ
ได้ดูกันเอออย่างทะเลก็มีเนาะเออ
ได้เลย ทะเลก็มีครับ
อ่ะเพลงนี้ก็มีอีกอ่า
ใช่ครับ เพลงนี้ก็มีอีกแล้วก็คอนเซปต์เดิมเลยครับนางเอกคิดท่าเต้นเหมือนเดิม
อ๋อ
เฮ้ยแต่มันแบบเป็นอะไรที่แบบใหม่เนาะมันแบบว่ากลายเป็นไวรัลได้เออ
<laughs> เหมือน อ่า ใช่ใช่ใช่
งานเพลงนี้นางเอกของเราคิดท่าเต้นยังไงเราเราเราเต้นได้ไหม
จีบก่อนได้ไหมค่อยคบกันทีหลัง
เออ
หากว่าเธอพร้อมแล้วเรียกเธอว่าที่รักได้หรือได้หรือเปล่า
อุ้ย
รอมานานแล้วต่อต่อเธอทำให้ฝันฉันกลายเป็นจริง ประมาณนี้ครับ
อุ้ยเออมีลายเซ็นเอิญเอิญอยู่ด้วย
ผม ผมก็จำไม่ค่อยได้
อ่ะขอเต้นอีกรอบนึงแบบเต็มเต็มเลยร้องเพลงด้วย
เต็มเต็มเหรอ เพื่อมีคนเอาไปแกะท่าเนาะเออแล้ว
ใช่
ได้เลยครับ
เล่นใน TikTok เดี๋ยวพี่จะเต้นตามด้วย
กล้อง
ตรงนี้
กล้องนี้ฮะอืม
นี้นะ จีบก่อนได้ไหมค่อยคบกันทีหลังหากว่าเธอพร้อมแล้วเรียกเธอว่าที่รักได้หรือเปล่า รอมานานแล้วต่อต่อเธอทำให้ฝันฉันกลายเป็นจริง ครับผม
อุ้ยน่ารัก
ขอโทษครับผมจำไม่ค่อยได้
แต่ว่าเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวมีลงในโซเชียลถูกถูกต้องไหมครับอ่าแล้วก็
ครับผมครับผมจริงๆลงไปแล้วครับ
ลงไปแล้วด้วยเออใครอยากเต้น
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
challenge นี้ก็คือเข้าไปเลยเออเข้าไปเต้นเลยเพราะ
ใช่ครับผม มีคนแกะท่าให้แล้วด้วยครับผมใช่ใช่ใช่
โอ้ เพราะนี่คือ feel แบบ feel TikTok เลยเนาะแบบว่ามีมือมีอะไรเงี้ยโอ้โหดีงามมากนะฮะแล้วก็เอิญเอิญล่ะครับเมาส์อีกนิดหนึ่งมีฉากไหนที่เราประทับใจชอบเป็นพิเศษไหม
อือฮึอือฮึ ได้เลยครับ ช็อตกินข้าวครับผม
ฮะ
ช็อตที่นั่งกินไข่ดาวกัน
คาดไม่ถึงเลยว่าจะ <laughs> เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะว่าช็อตนั้นผมเขินที่สุด
อื มเหตุเหตุผลคือเขินจริง
เขินจริงครับ
เขินจริงช็อตไข่ดาวมันมี detail อะไรบ้างฮะที่
อ่าเนี่ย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 
หนึ่ง
อืมเข้าใจแล้วทำไมเขิน
โรแมนติกเหมือนดินเนอร์
อ่ามันเพราะมันต้องจ้องหน้ากันเหมือนเหมือนเหมือนกินข้าวจริงเหมือนอารมณ์จริงผมแบบ
อืมแต่กินไข่ดาว
แล้วผม กิน breakfast ครับ
เป็นภาพ
breakfast พวกไข่ดาวขนมปัง
เป็นภาพ
breakfast
เบคอนอะไรประมาณนี้ครับผม
อืมโอ้ยแล้วมีฉากไหนอีกที่เราแบบว่าเออนี่อย่างฉากในลิฟต์มาก
มีฉากไหนอ๋อฉากฉากฉากผมว่าฉากเช็ดผม ฉากในห้องนอนที่ดูหนังอยู่โยนป๊อปคอร์นใส่กัน
อื
ไม่รู้ว่าพี่เอาขึ้นมาได้ไหม
ม <laughs> เดี๋ยวไอ้ฉากไหนนะเพราะที่จริงมันมีแบบว่ามันมี detail ทุกฉากเลยนี่นี่เราจะ
ใช่จริงๆผมชอบหมดเลยอ่ะพี่แต่ว่า ถ้าให้เลือกก็ประมาณนี้ครับ
อืมใช่ไหมหรือถ้าใครชอบอันไหนคือแชร์กันได้นะเออเพราะว่ามันมีมันมีหลายช็อตมาก
อือฮึ
แล้วก็อย่างเนี้ยทำไมวิ่งไปแปรงฟัน
เพิ่งตื่นฮะ
ฉากแรก
นอนไม่หลับแล้วเพิ่งตื่นเลยเอ้ยแล้วเจอคนในลิฟต์เลยแบบรีบวิ่งขึ้นไปแต่งตัวทำให้พยายามแบบให้สะอาดหล่อๆอะไรแบบนี้ครับเพื่อที่จะ
อืม
อ่าฮะ
มันมันดูธรรมชาติเนาะ
ครับ
<laughs> มันดูธรรมมันทำให้มัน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 ดู
ธรรมชาติลงโทษ
real มากมากมากเลยนะฮะอ่ะเห็นว่า JAOKHUN ยังมีโอ้ยังมีเพลงที่แต่งเก็บไว้อีกเยอะเลยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ช่วงนี้ผมเหมือนมาจัดในสมองผมเลยรีบเขียนรีบแต่ง
โอ้โหอ่ะแล้วเพลง step ต่อๆไป spoil ได้ไหมว่ามันจะมีอะไร
จริงๆแล้ว ไม่เอาดีกว่า
อ่าชอบอันนี้อยากให้เก็บเป็นความลับถูกต้องไหม
ใช่ครับอยากอยากค่อยค่อยปล่อยทีเดียวแล้วให้ทุกคนแบบรู้พร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเพลงแบบว่าจีบจีบน่ารักแต่เพลงสาวอาจจะแบบเศร้าก็ได้
ใช่อาจจะเศร้าก็ได้หรืออาจจะ
เออ
happy ไปเรื่อยๆก็ได้ผมก็ไม่รู้ฮะ
เออ ชอบอ่ะมีคอมเมนต์หรอฮะ
อ่า
อ่า ถ้าเต้นน่ารักมากเออเขาจะเป็น JAOKHUN หล่อจังเธอเธอก็ส่งคำถามที่เธอมีแต่หล่อหล่อหล่อ ใครอยากรู้อะไรก็คือส่งคำถามมาได้เลยมีแต่หล่อเขินหล่อเขินเออน่าน่ารักอ่าแต่ก็มี
ได้เลยฮะ
challenge อย่างแน่นอนให้ทุกคนไปแบบว่า
อือหือ
อันนี้กันงั้นเอางี้อยากให้ JAOKHUN ฝาก เอ็ม วี ฝาก เอ็ม วี เพลงนี้อุ้ยมีกีตาร์เหรอฮะ โอ้ my god เมื่อกี้คือเต้นกับร้องอันนี้มีกีตาร์มาอันนี้
อ่าฮะ
อ่ะมาเลยครับ
ได้เลยฮะ
แล้วกีตาร์สีสวยมาก ชอบมาก
กีตาร์ ตัวโปรดของผมเลย
ตัวปลดเลยอุ้ย
ขอบคุณครับพี่
พี่ต้องค่อยๆจับ อุ้ยโอเคครับอุ้ยเราจะเห็น
ขอบคุณครับ
JAOKHUN โชว์ในเวอร์ชันอะคูสติกนะฮะ
ฮุกเดียวพอเนาะ
ได้เลยฮะจริงๆอยากให้ทั้งทั้งเพลงเลยแหละ <laughs> แต่เวลามันมันไม่พออ่ะฮุกเดียวฮะ
ได้ฮะ <coughs> จีบก่อนได้ไหมค่อยคบกันทีหลังหากว่าเธอพร้อม เรียกเธอว่าที่รักได้หรือเปล่า รอมานานแล้ว เธอทำให้ฝันฉันกลายเป็นจริง จีบก่อนได้ไหมค่อยมารักกันทีหลังอยากให้เธอรู้ว่าตัวฉันน่ะรักเธอสุดหัวใจ Oh baby baby แค่นี้ก็พอใจแค่ได้อยู่ใกล้กับเธอ ขอบคุณคร
เลิ
ั
ศ
บ
จีบติดแน่นอน <laughs> ก็จะมาเวอร์เวอร์นี้อ๋อมีคนอยากถามว่ามีผลงานในอนาคตอะไรให้เราได้ติดตามอีกไหม
ขอบคุณครับพี่ ก็เอาผลงานนี้ก่อนก็ได้นะฮะพี่เพิ่งปล่อยไปเลยเมื่อวานซืน
จริง <laughs> ก็อยากรู้
ซีรีส์แบบภาพยนตร์อะไรอย่างงี้มีไหม
ภาพยนตร์ซีรีส์
มีไหม
อ่า ยังไม่มีครับแต่ว่าอยากให้มีครับ
อ่าแต่ตอนนี้ passion ในการทำเพลงคือรุนแรงมากคือ
ครับผม ใช่ครับผม
คือเรามาทางทางนี้เลยใช่ไหมฮะ
แต่จริงๆแล้วผมก็อยากเล่นการแสดงนะครับแต่ว่ากลัวแบบเล่นไม่ถึงแล้วแบบโดนด่าโดนอะไรแบบนี้
อืม เธอใน ในเอ็ม วี นี้เธอถึง
เหรอ
<laughs> ถึงจริงๆเป็นธรรมชาติมากนะครับอืมอ่ะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่า JAOKHUN จะมีผลงานอะไรให้เราได้ชมกันแต่ตอนนี้ให้
ครับผม
JAOKHUN ฝากก่อนเพลงนี้ฮะ
ครับผมก็เพลงใหม่ปล่อยแล้วนะครับชื่อจีบก่อนได้ไหมครับผมเอ่อฟังได้แล้วทุก streaming platform ขอเข้ามากันเยอะๆนะครับใน Mellow Pop หรือถ้าอยากจะดู เอ็ม วี นะครับก็ดูได้แล้วที่ YouTube Jaymidi Channel ครับผม
ว้าวไปปั่นวิวกันด้วยนะฮะจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เป็นไวรัลแน่นอนเดี๋ยวค่อยๆทำงานไปนะฮะขอบคุณ JAOKHUN มากเลยที่มาเยี่ยมเราทุกซิงเกิลเลยนะฮะเดี๋ยวมาอีกซิงเกิลสามเอออ่ะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ฟังเพลงนี้พร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับกับเพลง
ขอบคุณมากเลยครับ จีบก่อนได้ไหม
เย้ไปฟังกันเลยค่ะ